เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราสามารถประกอบประชาธิปไตยได้ไหม
DC more verses, make a wish for a purpose, purpose to.
สวัสดีครับบอสกีรติครับยินดีต้อนรับสู่รายการบอสเล่นของ ต้องเล่าก่อนว่า EP เนี้ยมันมาได้ยังไง วันนั้นเราไปดูประวานกันเว้ย เสร็จปุ๊บมาน้อยก็บอกว่าพี่บอสมันมีสิ่งหนึ่งที่มันขายอยู่ในเซเว่นเว้ย แล้วเขาก็เดินไปแล้วก็โชว์สิ่งนี้กับผมเว้ย ผมก็แบบเฮ้ย มันมีขายประชาธิปไตยในเซเว่นด้วยว่ะ แล้วเราก็เลยอดไม่ได้ที่จะซื้อมาเล่นในรายการบอสเล่นของ คือดูปุ๊บรู้เลยอะว่ามันคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแน่นอน มีทั้งหมด 245 ชิ้นสำหรับ 6 ปีขึ้นไปนะครับ ดีๆ เป็นการส่งเสริมให้เด็กเข้าใจการปกครองนะครับ ผ่านตัวต่อของอนุสาวรีย์ วันนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับ ผมต้องมีกรรไกร ดีนะ คนดูก็ได้เห็นว่าผมหยิบอะไรมา นี่เปิดมาเป็นอย่างนี้ ก็มีทั้งหมด 3 ถุง 1 สติกเกอร์ วิธีการต่อ แล้วก็มีฐาน มันต้องมีคนไปซื้อตามแน่ ๆ เลย ถ้าเกิดใครอยากซื้อตามนะครับ มันขายในเซเว่นราคา 199 บาท ถ้าเกิดเป็นยี่ห้อเลโก้นี่ราคานี้ได้ไหมฮะ
ราคานี้ไม่ได้แน่นอน แล้วก็แบบนี้ก็น่าจะไม่มีขายด้วย
มันพิเศษมาก หมาน้อยเป็น FC เลโก้แบบโคตรพ่อโคตรแม่ FC
เห็นคิวเทซื้อ Millennium Falcon แล้วแบบนั่งร้องไห้อะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปขโมยซิมมาเล่น
คิดว่าจะใช้เวลากี่นาทีครับ
ไม่รู้ว่าผมไม่เซียนอ่ะ มี challenge ไหมครับ
ชั่วโมงหนึ่งไหม
ชั่วโมงนึงนะ โอเคได้ เอาขอนาฬิกาครับ ผ่านมา 5 ทีครับ เสร็จแล้วฐานแรกเดี๋ยวทำอันนี้ต่อ ก็คือในนาทีหนึ่งอ่ะผมต้องต่อประมาณ 3 ชิ้นให้ได้ ไม่งั้นมันจะไม่ทัน 1 ชั่วโมง
วันนี้คือคำนวณมาแล้ว
คำนวณมาแล้ว เพราะมันมี 250 กว่าชิ้น โอเค เรียบร้อย ฐาน 2 อันเสร็จแล้ว 3 ต่อปืนใหญ่ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าพวกนี้คืออะไร จริง ๆ มันเป็นปืนใหญ่นะครับ ที่คว่ำหน้าฝังดินลง มีทั้งหมด 75 กระบอกนะในอนุสาวรีย์ที่ผมรู้ผมอ่านวิกิพีเดียมา <laughs> เฮ้ย นี่มันหัวคนนี่หว่า อ๋อ นี่ไง ตัวคนอยู่นี่
จิ๋วใช่
อุ้ยผ่านไป 15 ทีแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ กับขั้นตอนที่ 3 ไปขั้นตอนที่ 4 เลยขั้นตอนที่ 4 คือเอามาชนกันอย่างนี้ แล้วก็ใส่บล็อกสีดำ2อัน เป็นวงกลมแล้วโอเค 5 นี้ผมต้องประกอบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นสีนี้นะ เฮ้ย มันต่อกลายเป็นวงโค้งได้ว่ะ โอเคครับ เสร็จแล้ว 4 อันตามที่มันบอก ตอนนี้ผ่านไป 25 นาทีแล้วครับ อยู่ขั้นตอนที่ 5 ครับ มีทั้งหมด 17 ขั้นตอน มันหายไปไหนอะมันจะหายไปชิ้นหนึ่งไม่ได้นะ
อันนี้เปล่าเนี่ย อันนี้ตอบผิดเปล่า
ใช่ว่ะขอบคุณเซียนว่ะขอบคุณครับผมเซียนว่ามันมองแป๊บเดียวเอง โอเคครับครึ่งชั่วโมงแล้วครับผ่านมาครึ่งทางแล้วก็คิดว่าน่าจะประกอบมาครึ่งหนึ่งพอดีอ่ะมีสิทธิ์ลุ้นๆอยู่ ขนาดนี้แล้วครับตอนนี้ผมเริ่มต่อ1ใน4ปีกแล้วนะครับอยู่ในขั้นตอนของปีก ทุกคนดูดิอันนี้ผมต่อถูกนะมันตั้งใจให้มันลงไม่เต็มบล็อกเว้ยเพื่อให้มันโค้ง ขั้นตอนต่อไปคือแปะสติกเกอร์ทั้ง4ฝั่งนะครับสติกเกอร์นี่ก็เป็นภาพแกะสลักลายนูนมันเป็นหนึ่งใน signature ของอนุสาวรีย์นี้เลยนะ ประกอบข้างหน้าต้องเอาแหนบมาวางไว้ข้างๆมือละรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีมากโอ้อีก15 ทีนะครับตอนนี้ อ้าวแล้วมันเหลืออะไรให้เยอะแยะวะเนี่ยอ๋อตรงกลางไม่ต่อเลยอันนี้คือที่ที่เขาใช้วางรัฐธรรมนูญนะครับทุกคนก็จะวางไว้บนพานที่อยู่ข้างบนอีกทีหนึ่ง โอ้ขายต่อได้นะเนี่ย
199เองขายต่ออีกเหรอ
ขายต่อค่าประกอบแล้วขาย350แล้วตอนนี้นี่คือราษฎร วู้ เสร็จแล้วนี่ใช้เวลาไปทั้งหมด50 นาทีพอดีเป๊ะเลย สนุกดีครับสนุกดีใครที่อยากลองเล่นก็คุณลองไปหาเองแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวเราถ่าย insert ไปให้ดูว่ากล่องประมาณนี้แหละอันนี้มันหมุนได้ด้วยนะแล้วก็มันสามารถที่จะแบบแปลงร่างได้ด้วยผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงทำให้มันแปลงร่างได้ไม่รู้ของจริงมันแปลงร่างได้อย่างนี้หรือเปล่าวะ
เหมือนกันดั้มยักษ์ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่อันนี้น่าจะเป็นแบบ feature ที่คนไม่รู้เกี่ยวกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะเว้ยพอร่างรัฐธรรมนูญเสร็จใช่ไหมศาลเคาะปุ๊บก็ เป็นไงชอบอันนี้หรือเปล่านะครับสำหรับรายการบอลเล่นของ EP ต่อไปอยากให้ผมเล่นอะไรนะครับหรือเห็นอะไรที่มันน่าสนใจอ่ะก็ลองส่งลิงก์เข้ามาใน Message Facebook ได้นะเดี๋ยวมีทีมงานคอยอ่านอยู่แล้วมาเร็วนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับขอกดไลค์กดแชร์ like subscribe ไปประกอบประชาธิปไตยที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากประกอบนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับแล้วเจอกัน วันที่ 20อย่าลืมไปเลือกตั้งนะสำคัญมากไปเลือกตั้งด้วยนะครับ ผมกาสี